Login เข้า KTBST Trade หรือ Settrade Streaming Application ระบบตรวจพบอุปกรณ์ของท่าน คลิก Continue จากนั้นระบบจะส่ง SMS OTP ไปยังเบอร์มือถือที่ท่านให้ไว้กับบริษัท เมื่อระบุ SMS OTP เรียบร้อย คลิก Confirm OTP ระบบจะแสดงหน้าจอ Login ด้วย 2FA สำเร็จ คลิก Continue เพื่อเข้าสู่ระบบซื้อขาย สำหรับการ Login ครั้งต่อไป หลังจากทำ Two Factor Authentication หรือ 2FA ในการลงทะเบียนอุปกรณ์แล้ว เมื่อท่าน Login โดยการกรอก Username Password ระบบจะไปยังหน้าจอซื้อขายทันที